อ่ะสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วเดี๋ยว รอกันสักครู่นะครับ วันนี้อาจจะไม่ค่อยชินตานะนะครับ ปกติแอดจะไลฟ์ทุกวันเสาร์ใช่ไหม อันนี้มา ไลฟ์กันกลางสัปดาห์นะครับ ผมว่าทุกท่านเห็นหน้าปกก็น่าจะพอรู้แล้วแหละนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวรอท่านอื่นก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ให้มีมากกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ผมโปรโมทไว้นะนะครับ เพิ่นเพจเนี่ยเพิ่ง สามารถ เขาเรียกว่าไงนะ เปิดล็อกนะครับ ให้คนที่ติดตามหรือคนที่เป็นแฟนเพจนะครับ สามารถให้ดาวได้นะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่ อ่ะอยากเป็นกำลังใจให้กับทางแอดแล้วก็ทางทีมงานนะครับ ให้เปลี่ยนเรื่อง Data เนาะให้เป็นเรื่องหนมๆเนี่ย ก็สามารถให้ดาวกับทางเราได้นะครับ จะหนึ่งดาวนะครับ หรือยี่สิบดาวเลยก็แล้วแต่ที่ทุกท่าน กรุณาละกันนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ แอดขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็ อ่ะอันนี้เนื่องจากอ่าเป็นไลฟ์นะครับ ที่แอดจะมาโปรโมทคอร์สใหม่ล่าสุดของทางเพจนะครับอ่าประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผม คอร์สเนี่ยมีชื่อว่า Intro นะครับ Optimization Model นะครับ หรือศัพท์นะครับในเชิงเทคนิคเนี่ยจะเรียกว่า Operation Research เนาะนะครับ ไม่แน่ใจว่า หลายๆท่านเคยได้ยินศัพท์ไม่ว่าจะเป็นอันแรกหรืออันที่สองไหมนะครับ ก็คอร์สเนี่ยครับหลักๆแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการเอา โจทย์หรือปัญหาต่างๆครับที่เราเจอนะครับ อย่างเช่น สมมติจะเป็นโจทย์พวกแนว supply chain เนาะแนวพวกทางโรงงานหรือวิศวะมากกว่า อย่างเช่น เรื่องของ transport เป็นต้นนะครับ การขนส่งเนี่ยคุณจะจัดรถนะครับ จัด route ในการ ส่งของยังไงนะครับ เพื่อจะ optimize นะครับ หรือทำอะไรให้ค่าน้ำมันนะครับ ค่าส่งเนี่ยมันถูกที่สุด หรือระยะทางสั้นที่สุด ลูกค้าสามารถได้ของนะครับ เป็นต้น อ่า หรือนะครับ ถ้าสวิตช์ไปอีกแง่หนึ่งเนาะ เรื่องของการจัดซื้อเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะนะครับ เราจะสั่งซื้อของจากซัพพลายเออร์ไหนนะครับ จาก period ไหนเพื่อ optimize ตัวเรื่องของ การจัดซื้อ cost นะครับ ให้มันต่ำที่สุดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือถ้าเราสวิตช์ไปอีกแง่หนึ่งนะนะครับ เรื่องของด้าน marketing นะครับ เรื่องของการทำ ad นะครับ ยิง Facebook Ad นะครับ ยิง ตัว โปรโมชั่นไหนดีใช่ไหมยิงโพสต์ไหนดีเพื่อที่จะ maximize เรื่องของค่าคน engagement ที่ดีที่สุดนะครับ ตัวคอร์สเนี่ยก็จะพูดถึงทั้งหมดเลยนะ สามารถนำประยุกต์ใช้ได้นะครับ คอร์สเนี่ยก็จะเริ่มเรียนสดเนาะนะครับ วันที่ สิบ นะครับ กรกฎาคมนี้หรือวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ลองดูได้นะครับ โอเค อันนี้ไอก็จะมาให้ดูนะว่า หน้าตาของสไลด์นะครับ อันนี้ตัวตัวอย่างคร่าวๆนะ ยังไม่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ นี้ให้ดูคร่าวๆว่าเป็นประมาณไหนแล้วกันเนาะนะครับ agenda ของคอร์สเนี่ยครับหลักๆเนี่ยเราจะเรียนอยู่ทั้งหมด ห้า section นะครับ section แรกเนี่ยเป็นเรื่องของ intro ให้ฟังก่อนนะว่า Operation Research คืออะไรนะครับ เราหลังจากเนี้ยเราก็จะลงลึกเนื้อหานะครับ แบบจัดต่างจัดหนักจัดเต็มละนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ linear programming นะครับ การแก้โจทย์ปัญหาต่างๆนะครับ ที่มันเป็นลักษณะแบบสมการเส้นตรงนะครับ non linear ก็ มี linear ต้องมี non เนาะ non ก็คือไม่ใช่เส้นตรงนั่นเองนะครับ integer programming ก็คือเป็นโจทย์ที่ ตัวสมการเนี่ยครับต้องเป็นคำตอบนะครับที่เป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น เรื่องของจำนวนการสั่งซื้อของหรือเปล่าใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่า อ่ะคุณต้องไปสั่งซื้อของ หนึ่งจุดห้า ชิ้นนะใช่ไหมครับ มันไม่ make sense เนาะแต่ความจริงเนี่ยมันก็มีโจทย์ประเภทนี้อยู่ที่เป็น integer เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะปิดท้ายนะครับกับตัว network model นะครับ network model เนี่ยเป็นโจทย์ที่ คนที่ทำงานด้าน transport น่าจะชอบกันนะนะครับ เพราะมันคือการ หา route optimize ครับว่าเส้นทางในแต่ละเส้นทางเนี่ยลองนึกภาพนะ อย่างเช่น Google Map ก็ได้นะครับ ถ้าทุกท่านใช้ Google Map หรือใช้ตัว อ่าแอปไม่รู้ดิใน Apple เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นแบบคล้ายๆกันเนาะนะครับ การที่เราจะไปจากสถานที่หนึ่งไปสถานที่หนึ่งนะครับ มันจะมีหลายเส้นทางมากเลยใช่ไหมใช่ไหมครับ อาจจะมี สองสาม เส้นทางเนาะแต่นะครับตัว ของแอปต่างๆเนี่ยครับเขาจะ optimize ใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยคุณไปเส้นทางไหนดีเพื่อที่ระยะทางในการเดินทางของคุณเนี่ยให้สั้นที่สุด แล้วมันก็จะแนะนำเออซึ่งที่มานะครับมันก็มาจากโมเดลนี้แหละนะครับ Network Model เนาะก็คือศึกษาว่าโจทย์ต่างๆที่เป็น Network หรือเป็นตัวโครงข่ายนะครับ จาก node หนึ่งเป็น node หนึ่งเนาะควรจะทำไงให้ maximize นะครับ เรื่องของโจทย์ของคุณให้มากที่สุดนะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของ topic ที่จะสอนในคอร์สนี้นะครับ ก็ลองดูได้นะแอดก็เบื้องเบื้องต้นเนี่ยก็คือจะปูพื้นฐานนะครับสำหรับสาม sec แรกสาม section แรกนะครับ แล้วก็จะไป apply เรื่องของ Network Model นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องให้ทุกท่านเข้าใจก่อนเนาะว่าอะไรคือ Optimize Model นะครับ หรือ Operation Research นะครับ ถ้าใครเรียนวิศวะเหมือนแอดมาเนี่ยนะครับ Operation Research เนี่ยจะเรียนอยู่ในภาค ไอ อี เนาะนะครับ คนที่จบ ไอ อี มาน่าจะคุ้นชินนะ ถามว่า Operation Research มันคืออะไรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ Operation Research เนี่ยมันคือโมเดลคณิตศาสตร์นะครับ ที่จะหาคำตอบของแต่ละปัจจัยนะครับ ที่ทำให้ค่าเป้าหมายเนี่ยเป็นมีค่าที่ optimize ที่สุด ทุกท่านฟังแล้วอาจจะงงนะนะครับอ่ะอันดับแรกผมให้ทุกท่านมาดูนะครับ ตัวสมการด้านขวาซะก่อนนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยมันคือตัวอย่างของการ maximize นะครับ ค่าเอาขออภัยครับ minimize นะ ค่า cost นะครับในการขนส่งนะครับ โดยที่เรามีปัจจัยครับ อย่างเช่นพวกเรื่องของจำนวนของรถบรรทุกใช่ไหมที่ใช้ในต่อวันนะครับจำนวนของรถนะครับที่ใช้ในต่อวันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาจะจะแปลงจากโจทย์นะครับที่เราได้มานะ อย่างเช่น คุณต้องอใช้รถบรรทุกได้เท่าไหร่ ใช้รถได้เท่าไหร่นะครับ ตามเงื่อนไขแล้วก็แต่ละปัจจัยเนี่ยมีข้อจำกัดก็คืออย่างเช่นรถบรรทุกนะครับผลิตได้นะครับ ไม่เกินเท่าไหร่นะครับรถปกติเนี่ยผลิตได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับ เราจะแปลงจากโจทย์ที่เป็น word อย่างเงี้ยครับเป็นประโยคเนี่ยมาเป็นสมการแบบนี้นะครับก็เลยเป็นความหมายว่าว่าทำไม Operation Research หรือ โอ อาร์ เนาะนะครับ มันถึงเป็นโมเดลคณิตศาสตร์นะครับ ที่แปลมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เราก็ค่อยให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมัน solve หาคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ของปัจจัย เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ เป็นต้นนะอันนี้คือคร่าวๆนะว่าอะไรคือ โอ อาร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของว่าเอ้ยไอโจทย์ โอ อาร์ เนี่ยมันจะสามารถไปประยุกต์ใช้นะครับ ในอุตสาหกรรมไหนหรือโจทย์ปัญหาไหนได้บ้างนะครับ อันแรกเนี่ยผมว่าคนที่ทำงานในสายด้านเนี่ยน่าน่าต้องการนะก็คือการทำ route optimize นะครับ route ก็คือเส้นทางเนาะนะครับ ก็คือการที่ optimize เส้นทางวิ่งนะครับ การส่งสินค้าเรื่องของ transport เนี่ยให้มันดีที่สุดนะครับ อย่างเช่น คุณจะให้รถขนส่งเนี่ยวิ่งเส้นทางไหนล่ะใช่ไหมครับ สมมติเรามีสามเส้นทาง วิ่งเส้นทางไหนเพื่อที่เขาจะได้มินิมัยเรื่องระยะเวลาที่ใช้ให้น้อยที่สุดใช่ไหมเรื่องของค่าน้ำมันน้อยที่สุดเป็นต้นนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของการ assign รถก็ได้นะ รถแต่ละคันเนี่ยควรต้องส่งสินค้าจุดไหนบ้าง เพราะว่าการที่รถไปส่งเนี่ยครับเขาต้องมีสถานที่ที่มันส่งเนาะนะครับ เราจะรู้ยังไงแล้วว่าเฮ้ยจะให้รถ A ไปส่งจุด กอไก่เป็นต้น จะให้รถ B ส่งจุดขอไข่คอควายเป็นต้น นะครับ ปัญหานี้ก็ตอบได้เช่นเดียวกันนะ หรือจะเป็นเรื่องของค่าน้ำมันนะครับ แน่นอนครับ เราก็สามารถมินิมัลค่าน้ำมันให้น้อยสุดเนาะว่าควรเป็นเท่าไหร่ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราจะฉีกนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นสายของ transport เนาะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าสามารถประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะนะครับ ก็เรื่องของการทำ ad optimize เนาะหรือการดูว่าเฮ้ยเราควรจะยิงโพสต์นะครับ ไหนดีในเรื่องของคนที่ทำ Facebook Page ทำ Twitter ทำ ไอ จี ต่างๆเนี่ยครับมันสามารถยิง ad ได้แน่นอนเนาะนะครับ ก็สามารถใช้โมเดลเนี่ยในการช่วยได้เหมือนกันนะนะครับ ว่าเฮ้ยคุณควรจะต้องยิงโพสต์ไหนนะครับ เพื่อให้ได้ยอด engage เนาะมากที่สุดนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของคุณควรจะลงงบนะครับกับแอปไหนดี เนื่องจากสมัยเนี่ยครับโซเชียลมีเดียมันมีเยอะแยะมากมายเนาะนะครับ เราก็สามารถ ดูได้เช่นเดียวกันว่าเฮ้ยแล้วแอปไหนล่ะนะครับที่จะให้ ค่า return นะครับ ไม่ว่าจะเป็น engage นะครับจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกค้าเนี่ยที่ดีที่สุด หรือเป็นการตั้ง budget ก็ได้นะนะครับ ว่ายกงบของการยิง ad เนี่ยควรไม่เกินเท่าไหร่ นะครับอันนี้เป็น field ที่ผมว่าฉีกเหมือนกันนะนะครับ จะไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้นะครับ หรือจะฉีกไปมากกว่านั้นนะ ก็คือเรื่องของการลงทุนก็สามารถใช้โมเดล โอ อาร์ เนี่ยมาช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น เราควรจะลงทุนหุ้นตัวไหนดีล่ะ แน่นอนครับหุ้นน่ะมีเป็นร้อยเป็นพันรูปแบบเนาะใช่ไหมครับ โอ อาร์ เนี่ยครับก็สามารถแปลงโจทย์ของแผนการลงทุนเนาะมาเป็นสมการได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้อาจจะไกด์ให้คร่าวๆนะว่าต้องใช้ ลักษณะของการทำ integer นะครับ programming นะครับ หรือจะใช้เรื่องของว่าเฮ้ย ตั้งตัวแปรครับว่าการลงทุนหุ้น A นะครับ ถ้าค่าเป็นหนึ่งนะครับ แปลว่าเราลงทุน ถ้าค่าเป็นศูนย์คือเราไม่ลงทุน นะครับอาจจะเป็นโจทย์แบบนี้เนาะ หรือจะดูว่าค่า เอ็น พี วี นะนะครับ หรือย่อมาจาก Net Present Value นะครับ ว่าถ้าเราลงทุนไปแล้วเนี่ย ค่าประมาณของ เอ็น พี วี เนี่ยควรต้องได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ แผนการลงทุนเนาะว่าควรต้องลงทุนหุ้นตัวไหนบ้างนี้อย่างที่แอดพูดไปนะครับ ก็ผมว่าเป็นศาสตร์ที่ มันสามารถใช้ได้นะครับ มากกว่าในโรงงานเนาะถ้าลองดูนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการตลาดนะ การลงทุนเนี่ย ผมก็มองว่า โมเดลเนี่ยครับก็สามารถมาช่วยได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนโปรแกรมที่สามารถทำ โอ อาร์ ได้นะครับ หลักๆคร่าวๆเนี่ยมีอยู่สามโปรแกรมนะนะครับ ผมว่าด้านซ้ายทุกคนคุ้นชินกันอยู่เนาะนะครับ เป็นโปรแกรม Excel นั่นเองนะครับ ซึ่งในคอร์สเนี่ยก็จะใช้ตัวโปรแกรม Excel เป็นหลักนะครับ ทุกคนก็สามารถสร้างโมเดลนะครับ แล้วก็ implement เนาะ กด run หาคำตอบเนี่ยครับ ผ่านตัว Excel ได้เลยนะครับ หลักๆ เราจะใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า solver นะครับ ตรงกลางครับเรียกว่าโปรแกรม Cplex นะครับ ก็เป็นโปรแกรมอารมณ์กึ่งๆ เป็นเขียนโค้ดนิดนึงนะ แต่ถ้าถามแอดก็ว่าเขียนโค้ดตรงนี้ยากนิดนึงนะ ภาษาเขาจะเป็นภาษา unique เฉพาะเขานะครับ แล้วก็อย่างที่เป็นภาษานะครับ เขียนโปรแกรมแบบสมัยใหม่เลยนะครับ อย่าง Python เนี่ยก็สามารถเขียนได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ แต่ในคอร์สเนี่ยจะใช้ Excel นะ แล้วก็ทุกท่านไม่ต้องเขียนโค้ดเป็นนะครับ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันที่เราใช้ปกติใน Excel ได้เลยนะครับผม อ่ะนี่เป็นตัวอย่างของว่าใน Excel เราสามารถมาเซตสมการเนาะ แล้วก็หาคำตอบได้ยังไงนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นครับ ผมก็จะมีการตั้งนะครับ ตัวแปรหรือเรียกว่า variable เนาะนะครับ ว่าอ่ะผมมีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ value formula หรือค่าของมันหรือสูตรของมันเนี่ยมีค่าอะไรบ้างนะครับ constraint เนาะแน่นอนครับ การ optimize เนี่ยก็คือเราต้องมีข้อจำกัดนะ ที่บีบเราไว้อยู่ว่าเฮ้ยคุณห้ามมีค่าแบบนี้ห้ามเกินเท่านี้นะครับ ถ้าแปลให้เป็นโจทย์ง่ายๆเนาะอย่างเช่น เราจะยิง ad นะครับใน Facebook ใช่ไหม เราต้องมี constraint เรื่องของ budget ใช่ไหมครับว่าเฮ้ย budget คุณคุณได้ไม่เกินเท่าไหร่ หรือคุณจะยิงได้กี่โพสต์ คุณจะยิงได้กี่ media เนาะอันนี้ทั้งหมดเนี่ยครับมันคือ constraint ทั้งหมดนะแล้วก็สุดท้ายก็คือ objective นะครับ เป้าหมายของการยิง ad เนี่ยคุณต้องการเป้าหมายอะไรล่ะ อย่างเช่นคุณ objective ของคือของคุณคือการ maximize engagement เนาะนะครับ ก็สามารถมาเซตได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นภาพคร่าวๆนะนะครับ ว่าเราจะไปเซตนะครับ สมการหรือการทำโมเดลเนี่ยใน Excel ได้ยังไงนะครับผม นี่ก็แอดก็ตัวอย่างโจทย์มาให้นะนะครับ ว่าโจทย์ที่เราจะไปเรียนกันในคลาสเนี่ยจะ feel ประมาณไหนละกันนะครับ อย่างโจทย์ข้อแรกเนี่ย อันนี้ก็เอาใจคนที่ทำงานสายโรงงานเลยนะนะครับ อย่างเช่นโจทย์พวกนี้ครับ อย่างเช่นเรามีโจทย์ว่าบริษัทบริษัทเราเนี่ยผลิตเหล็กนะครับ หรือชิ้นงานเนี่ยอยู่ สอง แบบนะ แล้วก็มีเครื่องจักรสามตัวสำหรับการผลิตเหล็กนะครับสองแบบนี้ อ่าเราก็มีเงื่อนไขว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเครื่องจักรนะครับมีกำลังในการผลิตเนาะนะครับได้ทั้งหมดสองร้อยชั่วโมงนะครับ บริษัทเนี่ยต้องผลิตผลิตไอ้เหล็กสองตัวเนี้ยอย่างน้อยอ่าห้าร้อยถึงหกร้อยชิ้นนะครับเป็น demand เนาะที่เราต้องผลิตให้ได้คำถามคือเราจะ assign ให้เครื่องจักรสามตัวเนาะผลิตเหล็ก A เหล็ก B เนี่ยกี่ชิ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตนะครับ ให้มันต่ำให้มันต่ำที่สุดนั่นเองถ้าทุกท่านลองอ่านเนาะโจทย์เนี่ยมันก็ไม่ไม่แน่ใจว่าคุณมันจะคล้ายๆกับที่เราทำงานหรือเปล่านะนะครับ ซึ่งแอดก็มองว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างจะสามารถไป apply ใช้ได้จริงนะครับ อย่างตัวอย่างโจทย์เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขของเครื่องจักรของแต่ละประเภทเนาะหนึ่ง สอง สามเนี่ยที่จะมี cost นะครับหรือต้นทุนในการผลิตที่แตกต่างกันใช่ไหมมีเรื่องของระยะเวลานะครับที่ใช้แตกต่างกันโจทย์แบบนี้ครับเราก็สามารถแปลงเป็นสมการนะครับคณิตศาสตร์แล้วก็สามารถใช้ Excel ฟังก์ชันของ Solver เนี่ยในการ solve นะครับหาหาคำตอบได้ว่าจะให้เครื่องจักรนะครับสามตัวผลิตเหล็กสองแบบเนี่ย เท่าแต่ละเครื่องเนี่ยครับผลิตเท่าไหร่บ้าง และค่าต้นทุนนะครับจะได้เท่าไหร่ อ่ะนี่คือตัวอย่างงานนะนะครับตัวอย่างโจทย์ที่เราจะไปเรียนกันเนาะ หรือจะเป็นโจทย์ข้อนี้นะครับจะเป็นโจทย์ของแนว Marketing กันบ้างละนะครับสมมติเรามี โจทย์อยู่ที่ว่าบริษัทเราเนี่ยครับมีต้นทุนในการผลิตสินค้านะครับสิบ บาทต่อชิ้นนะครับ แล้วก็เรารู้ว่าสูตรนะครับของ ความต้องการของลูกค้าเนาะหรือ demand ที่เขาต้องการเนี่ยครับต่อวันเนี่ยจะมีสูตรแบบนี้นะครับ หนึ่งพัน คูณราคาขายคูณ e ยกกำลังลบราคาขายสูตรดูแปลกๆหน่อยนะนะครับ แต่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เราก็มีมีเงื่อนไขนะหรือ constraint ว่าบริษัทเนี่ยมีนโยบายว่าต้นทุนในการผลิตเนี่ยครับมันควรไม่เกินอ่า ห้าหมื่น บาทต่อวัน นะเพราะว่าเรารู้ว่าต้นทุน margin ของแต่ละสินค้าเป็นเท่าไหร่นะใช่ไหม ดังนั้นเขาตั้งโจทย์ให้เราว่าบริษัทเนี่ยควรต้องตั้งราคาขายสินค้าเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะทำให้บริษัทเนี่ยได้กำไรมากที่สุด โจทย์ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของการตั้งราคาสินค้าเนาะว่าควรต้องตั้งเท่าไหร่โดยที่มีโจทย์ที่ว่าคุณต้องทำให้ objective เนี่ยก็คือกำไรมากที่สุดนั่นเองโดยที่โดยที่ยังมี constraint เรื่องของต้นทุนใช่ไหมครับว่าคุณต้องใช้ไม่เกินเท่าไหร่ต่อวันใช่ไหมคุณรู้สมการของ demand ของลูกค้าคุณรู้ ตัว cost margin นะครับของสินค้าตัวนี้ โจทย์ประเภทนี้ครับก็สามารถ ใช้เรื่องของโมเดลนะครับในการมาช่วยหาคำตอบได้เช่นเดียวกัน นะ โจทย์สุดท้ายที่ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับจะเป็นเรื่องของการลงทุน ไม่แน่ใจว่าท่านที่มาดูอยู่เนี่ยมีใครใครเป็นสายลงทุนหรือเปล่านะนะครับก็ลองดูนะว่าจะมาช่วยได้ไหมนะครับอย่างเช่นเรามีแผนการลงทุนเนาะอยู่สี่แบบนะครับโดยแต่ละแบบก็มีตามนี้เลยนะครับการลงทุนแบบที่หนึ่งนะมี เอ็น พี วี หรือ เงินที่เราจะได้อะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับบาบาบาตามนี้ แบบที่สองมีตามนี้นะครับแบบที่สามได้ เอ็น พี วี ตามนี้แบบที่สี่ เอ็น พี วี ตามนี้นะครับ แล้วก็ในแต่ละรูปแบบของการลงทุนนะครับแน่นอนครับเราต้องมี การลงทุนเงินตั้งต้นเนาะนะครับ ว่าแต่ละแบบเป็นเท่าไหร่นะนี่ผมก็ใส่มาให้นะแบบที่หนึ่งนะครับ ห้าพัน สอง เจ็ดพัน บาบาบาไป และนี่คือ constraint ครับโดยที่คุณมีงบจำกัดของการลงทุนเนาะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ใช่ไหมทุกทุกคนที่ลงทุนเนี่ยต้องมีงบใช่ไหมครับต้องมีเงินในใจนะว่าจะเราจะลงทุนได้เท่าไหร่นะครับคำถามคือเราควรจะต้องลงทุนนะครับ รูปแบบไหนบ้างทั้งสี่แบบเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ เอ็น พี วี รวมเนาะของการลงทุนเนี่ยครับมากที่สุดหรือพูดง่ายๆเราได้ได้ตังค์เยอะที่สุดนั่นเอง โจทย์ลักษณะแบบนี้ครับการลงทุนเนาะรู้เงื่อนไขของการลงทุนแต่ละรูปแบบ นะครับมี constraint เรื่องของ budget นะเราก็สามารถใช้โมเดลเนี่ยครับในการมาช่วยหาคำตอบได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้โจทย์สุดท้ายนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำให้ทุกท่านเห็นภาพมากขึ้น แล้วก็สนใจหรือเปล่านะนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่สนใจเนี่ยก็คอร์สนะครับ จะสอนสดนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ สามชั่วโมงนะ แล้วก็ ลงสมัครเรียนแล้วนะครับ ก็สามารถเรียนย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ ผ่านทางตัวของ Google Classroom นะครับ เรียนฟรีตลอด อ่ะ ขออภัยครับ เรียนได้ตลอดชีพนะ ไม่เรียนฟรีนะครับ ถ้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็อาจจะลองดูรายละเอียดนะครับ ตามแคปชั่นของโพสต์ไลฟ์นี้นะ แอดก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ว่าเราจะสอนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถกดลิงก์นะครับ เข้าไปสมัครเรียนได้นะครับ หรือว่าสแกนตรง คิว อาร์ Code ของตัวรูป cover ไลฟ์นี้ก็ได้นะนะครับ แอดก็แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนท่านไหนที่สมัครเรียนไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เรามาเจอกันนะครับ โอเค ก็คิดว่าไลฟ์ครั้งนี้นะครับ จะทำให้ทุกท่านเห็นภาพนะ ของตัวโมเดลนี้มากขึ้น ไม่ต้องกลัวครับ ผมว่าทุกท่านเห็นคำว่า optimization model เนี่ยมันดูยุ่งยากใช่ไหม แต่คอร์สที่แอดสอนเนี่ยคือแอดจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ ตามที่เขียนเนาะ intro ก่อน นะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆนะนะครับ ที่ผมใส่ตัวอย่างไปให้ได้นะครับ อ่ะแบบพวกงบเรื่องของการลงทุนนะครับ เรื่องของราคาการตั้งราคาขายสินค้านะครับ เรื่องของการวางแผนการผลิต นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับ คอร์สนี้ก็สามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาตอบโจทย์ได้ นะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์นี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครสมัครเรียนแล้ว แล้วก็สนใจก็รีบสมัครนะนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้มาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ